สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาบอกว่าเราอยู่ในช่วงกักตัว เพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง close contact สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย ก็จะมีการกักตัวอยู่ 14 วัน ก็การกักตัวของเราก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 น่าจะไปถึงวันที่ 15 นะคะ แล้วเสร็จจากนั้นถ้าไม่มีปัญหาอะไรหรือไม่เป็นโควิดเขาก็จะปล่อยตัวกลับไปทำงานเหมือนเดิม คือรีสอร์ทของเราเนี่ย สำหรับกักตัว 14 วันน่ะ ยังไงเขาก็ยังจ่ายเงินเดือนกับ service charge นะคะ แต่เราก็จะไม่ได้ในส่วนของคอมมิชชั่นแล้วก็พวกทิป ก็แค่นั้น ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดระลอกใหม่ของโควิดที่มาจากอินเดียใช่ไหมคะ คือไม่ได้ระบาดแค่ประเทศไทยก็ทั่วโลก และก็มัลดิฟก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้าเขาก็จะปิดสายการบินจากอินเดียไม่ให้ เดินทางเข้ามาในมัลดิฟก็คืองดรับนักท่องเที่ยวจากมัลดิฟก่อนช่วงนี้ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือคนงานหรือพนักงานที่จะเดินทางมาจากโซนเอเชียค่ะ เขาก็จะไม่รับ คือจะมีปัญหาก็คือจะเข้าประเทศยาก ไม่ว่าคุณจะไป เวเคชั่น แล้วก็จะขอกลับเข้ามาเพื่อทำงานอีกรอบหนึ่งมันก็จะยากหน่อยช่วงนี้ ก็สำหรับวัน vacation ของเราวันหยุดที่เขาให้ปีละ 30 วัน ซึ่งก็นับเป็นรายเดือนก็ประมาณเดือนละ 2 วันครึ่งนะคะ ของเราก็จะมีอยู่ประมาณ 20 วัน เพราะเราเริ่มสตาร์ท สิ้นปีที่แล้วประมาณเดือนตุลาก็จะมีอยู่ประมาณ 20 วัน ซึ่งเราก็ plan ไว้ว่าเราจะใช้ช่วงเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนา เพราะว่าหลังจากมิถุนาเป็นเดือนกรกฎาเนี่ย เป็นช่วงที่ high season ของปีนี้ก็คือหลังจากหมดโควิดลูกค้าก็อาจจะเข้ามาเยอะ เขาก็เลย ทางแผนกเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอจะไปเวเคชั่นต้องไปช่วงนี้ ถ้าหลังจากมิถุนาไปแล้วนับจากกรกฎาจนถึงปีหน้าช่วงหลังมีนาถึงจะได้ไปอีกรอบหนึ่ง ก็เราก็ plan ไว้ว่าจะไปช่วงเดือนนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้คืออะไรก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ มันก็เลยจำเป็นให้ต้องยกเลิก vacation ไปก่อน แต่ว่าถ้าเดือนมิถุนากรกฎาหรือว่าอะไรดีขึ้นก็อาจจะพูดกัน อีกรอบหนึ่งว่าจะเอายังไง ก็ตอนนี้ก็คือ plan อะไรไม่ได้ ก็กักตัว 14 วันใช่ไหมคะ สำหรับเรามันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วสำหรับการกักตัวแต่รอบนี้ก็คือเหมือนถือว่าเราโชคดีที่ได้กักตัวคนเดียว จากปกตินี่คือถ้าเป็นได้กัก2คนเขาก็จะให้อยู่ห้องรวมจะมีห้องรวมก็จะประมาณ3คนหรือว่า2คนอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของเรานี่ช่วงนี้ที่โดนกักตัวมีเราคนเดียว ก็คือเราก็ได้กักตัวคนเดียวที่แรกเราอยู่ห้องที่เป็นห้องพนักงานใช่ไหมคะแต่เขาก็ให้เราย้ายมาห้องนี้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องของ ผู้จัดการที่ทำงานแผนก ต่างๆนะคะคือตึกของผู้จัดการก็จะต่างจากตึกของพนักงานทั่วไปใช่ไหมคะเขาก็จะมีห้องส่วนตัว แต่ทีเนี้ยห้องมันว่างพอดีห้องนี้เขาก็ให้เราย้ายมาห้องนี้เพราะว่า ห้องที่เราอยู่ก่อนหน้านี้เขาสามารถที่เอาไปใช้กับพนักงานคนอื่นหรือพนักงานใหม่ที่เดินทางเข้ามาเขาก็มีการกักตัวก่อนทำงานเหมือนกันก่อนรับพนักงานเข้ามาก็ต้องกักตัวอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถให้พนักงานใหม่อยู่ร่วมกันได้แต่เราก็คือเป็น กรณีพิเศษเพราะว่า close contact ก็คือ กรณีเนี้ยคือเหมือนจะว่าอันตรายก็อันตรายนะแต่สำหรับเราเราว่าตัวเราอะเฉยๆเพราะเราไม่มีอะไรไงคือ โควิดอะมันน่ากลัวแต่ว่าถ้าใจเราสู้อะเราไม่กลัวคือเราชนะไปแล้ว 50% อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ว่าคุณจะดูแลร่างกายคุณช่วงกักตัวยังไง ทำจิตใจให้ปลอดโปร่งหรือว่า enjoy กับช่วงที่แบบ ต้องกักตัว ก็ช่วงกักตัวตอนเช้าก็จะเป็น training ออนไลน์กับZoom ใช้ Zoom App แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะดู YouTube ก็นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเปิดช่องแล้วก็ สามารถที่จะทำคลิปวิดีโอออกมาแบบ วันนี้ทำพรุ่งนี้ปล่อยวันนี้ทำพรุ่งนี้ปล่อยได้ก็คือมีเวลามากๆคือเวลา24ชั่วโมงนี่คือมีเวลาให้เต็มที่นั่งนั่งนอนนอนดูโทรศัพท์ แล้วก็ออนไลน์ คือช่วงกักตัวถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะเราถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนอย่างเงี้ยจากที่เราทำงานหนักมานานอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีอะไรที่มาทำให้ใจเราห่อเหี่ยวหรือว่ากลัวจากโรคเงี้ยเพราะเราไม่ใช่คนแรกที่กักตัวเพื่อนเราก็เคยกักมาแล้ว ก็ไม่มีอะไร ถึงแม้ว่าหากว่าจะมีเราก็ต้องสู้ใช่ไหมคะคือมันเป็นเรื่องปกติที่แบบ คนเราอ่ะ มันต้องสู้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะแต่ในเมื่อมันยังไม่เกิดเราก็อย่าไปทำให้จิตใจเราอ่ะกลัว คือเมื่อไหร่ที่เราแบบบั่นทอนจิตใจเราอ่ะ ภูมิคุ้มกันในร่างกายมันภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอ่ะมัน drop ลงไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเราได้แล้ว ก็จะฝาก เพื่อนๆไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือ ไม่ว่าจะที่ไหนก็อยู่ที่ไทยช่วงนี้สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยโอเคใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือดูแลร่างกายรักษาสุขภาพร่างกาย ให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงจากสถานที่เสี่ยง หรือว่าการที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยง คือเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ในเมื่อเราปกป้องตัวเองดีที่สุดแล้วใช่ไหม เราป้องกันดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องพร้อมยอมรับ คือเราทำดีที่สุดแล้ว เราไม่ต้องกลัว ก็แค่นั้นนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นห้องกักตัวของเรานะคะ ปกติก็จะเป็นห้องของผู้จัดการนะครับ ในรีสอร์ท
จะมี HOD อย่างเงี้ย Head Office Department ก็คือเขาก็จะได้อยู่ห้องที่ดีกว่าพนักงานทั่วไปนะคะ เขาจะมีให้ทุกอย่าง จะรกนิดนึงเพราะเราขนมาเหมือนขนบ้านขนาดเล็กมาเลย
สวัสดีค่ะ กักตัวครบ 14 วันแล้ว ตอนนี้ก็จะไปตรวจ PCR แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้ release จาก ห้องกักตัวนะคะ ไปกันเลยค่ะ
I told you it is nearby only. Just become this one, na? Oh. Just that your friend bring your phone. Just swim and come here.
ตอนนี้ PCR test ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอฟังผลประมาณ 1 วัน ก็ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะได้รับการปล่อยตัวพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวกลับห้องได้แล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าผลโควิดออกแล้วก็ ตอนนี้เราก็เอาจากควอรันทีนแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวจะพาให้ชมบรรยากาศวันนี้บรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้ก็เป็น Staff Beach นะคะ มาเพิ่งเห็นก็เป็น Rock Bar นะคะ ก็วันนี้เราก็ยังคงทำงานหลังจากออกจากกักตัวแล้วก็คือจำเป็นต้องไปทำงาน ก็ ยังไงก็จะกลับมาอัปเดตคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อน